สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ครูชื่อนางสาวกรพัฒน์ ดิษยมนตรีนะคะ หรือว่าครูปอ เป็นครูที่สอนวิชาทัศนศิลป์นะคะ มาดูกันนะคะว่าภาคเรียนที่หนึ่งนี้เราต้องเรียนอะไรกันบ้าง ทั้งหมดนะคะมีสี่หน่วยด้วยกันก็คือหน่วยแรก ทัศนธาตุและหลักการออกแบบในสิ่งแวดล้อมและก็ในงานทัศนศิลป์นะคะ หน่วยที่สองที่เราจะต้องเรียนก็คือเทคนิควิธีการ ในการสร้างงานทัศนศิลป์ของศิลปินนะคะ หน่วยที่สามคือการวิเคราะห์ผลงานทัศนศิลป์ หน่วยที่สี่คือการจัดนิทรรศการนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ ทัศนธาตุและหลักการออกแบบในสิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ ก่อนอื่นเลย ทัศนธาตุนะคะ เราต้องรู้จักทัศนธาตุก่อน ทัศนธาตุแบ่งเป็นสองคำด้วยกันก็คือหนึ่งทัศนะบวกคำว่าธาตุ เดี๋ยวเรามาดูความหมายนะว่ามันแปลว่าอะไร ทัศนะหมายถึงการมองการดูการมองเห็นนะคะ สิ่งที่สายตาของคนเรามองเห็นได้ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าธาตุ ธาตุเนี่ยก็จะแปลได้ว่า เป็นสิ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่ประกอบกันเป็นรูปร่างต่างๆ เป็นสิ่งต่างๆนะคะ ให้คิดถึงง่ายๆเลยอย่างเช่นโลกของเราเนี่ยประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟเนาะ เป็นธาตุทั้งทั้งหลายที่มาประกอบด้วยกันกลายเป็นโลก ทีนี้ ทัศนธาตุภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า element of art มาดูความหมายโดยรวมนะคะ เมื่อทัศนะบวกธาตุไปแล้วจะหมายความว่าเป็นส่วนประกอบของทัศนศิลป์ที่ เรานำมารวมกันเพื่อที่จะสร้างงานทัศนศิลป์ ซึ่งทัศนศิลป์ตัวเนี้ย สามารถมองเห็นได้ด้วยตาก็คือ รับรู้ได้ด้วยการมองเห็นนะคะ อย่างเช่นภาพวาดต่างๆ หรือว่างานประติมากรรมงานปั้น งานภาพพิมพ์ แล้วก็มีงานสื่อผสมอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือสามารถมองเห็นได้ ต่อไปมาดูรูปนี้นะคะ รูปนี้เป็น รูปผลงานจิตรกรรม ด้วยสีโปสเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นการรวมของทัศนธาตุทั้งเจ็ดเข้าด้วยกัน ทัศนธาตุทั้งเจ็ดมีอะไรบ้าง ทัศนธาตุทั้งเจ็ดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจุด เส้น สี รูปร่างรูปทรง น้ำหนักอ่อนแก่ พื้นผิว แล้วก็บริเวณว่างนะคะ เรื่องแรกในทัศนธาตุนะคะ เราต้องมาเรียนรู้เรื่องจุดกันก่อน จุดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า point dot หรือว่า spot ก็ได้นะคะ มาดูความหมายของจุดกัน จุดเนี่ยจะเป็น สิ่งที่เป็นขนาดเล็กที่สุดในทัศนธาตุทั้งเจ็ดนะคะ แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของทัศนธาตุอื่นๆด้วย ทีนี้จุดเนี่ยเขาจะไม่มีความกว้างความยาวความสูงความหนาหรือว่าความลึก มาดู จุดที่อยู่ทั่วไปในธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นอย่างหนึ่งเลย ดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ยามค่ำคืนเราก็จะเห็นเป็นจุดๆเล็กๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นจุดที่เกิดจากลวดลายต่างๆของสัตว์ อย่างเช่นยีราฟเนาะในภาพมีกบปลาหมึกจุดตามที่อยู่ในธรรมชาติก็คือต้นไม้ใบไม้หรือว่าก้อนหิน ทีนี้มาดูจุดที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานนะคะ ที่อยู่ในงานทัศนศิลป์เมื่อจุดเรียงตัวกันจะกลายเป็นเส้นนะคะ เมื่อเส้นประกอบกันเรื่อยๆจะกลายเป็นรูปร่างรูปทรงหรือว่าโครงสร้างของวัตถุต่างๆ ทีนี้ จุดเนี่ยเราสามารถนำมาสร้างงานทัศนศิลป์เราจุดใกล้เคียงกันเนี่ย จะทำให้เกิดน้ำหนัก ที่เข้มนะคะ มันจะมีความหนาแน่นของของจุดอยู่ จะทำให้เกิดน้ำหนักเข้ม ทีนี้ถ้าเราจุดให้มีระยะห่างของจุดห่างออกไปอีก มันก็จะเป็นเป็นการไล่ระดับของน้ำหนักของจุด เมื่อเราสามารถไล่น้ำหนักจุดได้แล้วเนี่ย เราก็ นำไปใส่ในวัตถุ หรือว่าโครงสร้างนะคะของงานทัศนศิลป์ก็จะกลายเป็นแสงเงา เกิดเป็นแสงเงาขึ้นได้ อย่างเช่นตัวอย่างภาพนะคะ ก็จะเกิดแสงเงา ตรงนี้ก็จะเป็นเงานะคะ ส่วนที่โดนแสงน้อยเราก็มีการจุดให้มันหนาแน่นน้อยที่สุดก็คือจุดห่างกันนั่นเอง ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นแสงนะคะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ ที่ครูจะ ให้พวกเราได้เรียนรู้กันก็คือมีลัทธิลัทธิหนึ่งที่ทำงานลัทธิทางศิลปะนะคะ ชื่อว่า Neo Impressionist อันนี้ก็เป็นลัทธิหนึ่งที่มีความเชื่อทางด้าน การนำผลงานจุดเนี่ยมาสร้างเป็นชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะงานของลัทธินี้ อันนี้ก็ชื่อว่าลัทธิ Neo Impressionist นะคะ คนกลุ่มนี้ก็มีความเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นด้วยจุดอันนี้เป็นหลักของวิทยาศาสตร์นะคะ กระบวนการวิธีการทำงานของ กลุ่มคนในลัทธินี้ก็คือ เขาจะใช้สีสีสดก็คือแม่สีนะคะนำมาบีบออกจากหลอดแล้วก็สมมุติว่าถ้าเขาอยากได้สีเขียวอย่างเงี้ยเขาจะไม่ผสมสีเหมือนเราที่เอาสีเอาสีเหลืองเอาสีน้ำเงินมาผสมกันในจานสีแล้วก็ค่อยระบายใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย เขาจะใช้วิธีการที่เอาสีเหลืองจุดลงไปแล้วก็เอาสีน้ำเงินจุดไว้ใกล้ๆ ทีนี้เวลาเรามองภาพระยะไกลเนี่ยมันจะเกิดการผสมสีกันทางสายตานะคะอ่ะทีนี้มาดูงานชิ้นนี้นะคะ สมมุติว่าถ้าเขาอยากได้สีสีม่วงเนาะ สีม่วงก็จะเกิดจากสีอะไรผสมกับสีอะไร สีม่วงเกิดจากสีน้ำเงินผสมกับสีแดงนะคะ จะได้สีม่วงก็จะเกิดการผสมสีกันทางสายตาเป็นสีม่วงนะคะอันนี้ ทีนี้เนี่ยภาพภาพผลงานของคนในลัทธินี้เนี่ยจะน้อยกว่าลัทธิอื่นๆ เพราะว่า เวลาที่เขาสร้างงานสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเขาสร้างงาน ใหญ่มากเท่ากระดานที่โรงเรียนเลย เวลาภาพที่มันใหญ่เนี่ยก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการทำงานนานเนาะ แล้วก็บวกกับการที่เขาไม่ระบายสี เขาใช้วิธีการจุดแทนก็เลยยิ่งทำให้งานเนี่ย มีระยะเวลาที่กว่าจะเสร็จก็คือนานมาก เขาก็เลยมีภาพผลงานน้อยกว่าลัทธิอื่นๆ ทัศนธาตุตัวต่อไปนะคะก็คือ เส้นนะคะ เส้นภาษาอังกฤษก็คือ line นะคะ L I N E มาดูความหมายของเส้นกันนะคะ เส้นเนี่ยก็จะเกิดจากรอยขีดเขียนของพวกเรานี่แหละ เหมือนที่เราร่างภาพปกติของเรานั่นแหละนะคะ หรืออีกความหมายอีกในหนึ่งทางทัศนศิลป์ก็คือเส้นเนี่ยจะเกิดจากจุดมาเรียงต่อต่อกันเป็นจำนวนมากนะคะ ทำให้แบบมันมีทิศทางแล้วก็สร้างเส้นรอบนอกของวัตถุก็คือตัวโครงสร้างที่เราวาดนั่นเอง ต่อไปนะคะ เส้นกับความรู้สึกนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าเส้นแต่ละแบบแต่ละชนิดเนี่ยจะให้อารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มันจะมีความสำคัญต่อการสร้างงานทัศนศิลป์ด้วยว่าเราอยากใช้เส้นอะไร ทำให้ผู้ชมเกิดความรู้สึกแบบไหน ก็จะมีการเลือกใช้เส้น ดังต่อไปนี้นะคะชนิดของเส้นที่หนึ่งกัน เส้นตรงแนวตั้งนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกที่แข็งแรงสูงเด่นสง่าน่าเกรงขาม อันนี้นึกถึงง่ายๆเลยก็คือเหมือนเหมือนเสานะคะ ที่เสามันจะให้ความรู้สึกว่าเป็นความมั่นคงแข็งแรง เส้นที่สองนะคะ เส้นตรงแนวนอนก็ให้ความรู้สึกราบเรียบ รู้สึกสงบนิ่งกว้างขวางหยุดนิ่งนะคะ เส้นตรงแนวเฉียงบ้างจะให้ความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย มีการล้มแบบไม่หยุดนิ่งนะคะ ต่อไปเส้นตัดกันอันนี้เป็นเส้นสานเนาะ คล้ายๆกับกระเป๋าสานหรือว่า พวกเครื่องจักสานทั้งหลายนะคะ จะให้ความรู้สึกที่ประสานกันแข็งแรงกลมเกลียวอะไรประมาณนั้น ต่อไปเส้นโค้ง เส้นโค้งจะให้ความรู้สึกอ่อนโยนแล้วก็นุ่มนวล ต่อไปนะคะ เส้นคลื่นคล้ายๆกับเส้นโค้งเลยเนาะ แต่ว่าเส้นคลื่นเนี่ยมันจะมีลักษณะของ ความโค้งที่ต่อเนื่องกันก็จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ร่าเริง ต่อไปนะคะ เส้นประ เส้นประจะให้ความรู้สึกว่ามันจะมีความขาดหายลึกลับไม่สมบูรณ์นะคะ เส้นโค้งกระจายออกจากกัน อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกว่าเป็นความเจริญงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่หยุดนิ่งนะคะ เส้นต่อไปเส้นโค้งเป็นจังหวะซ้อนสลับกัน อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบเพิ่มพูนทับถมอุดมสมบูรณ์ ถ้านึกถึงกระเบื้องเนาะ กระเบื้อง ที่ปูหลังคา ก็จะให้ความรู้สึกเป็นเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปเส้นขดนะคะ ให้ความรู้สึกหมุนเวียนมึนงง เส้นโค้งทางเดียวกันหลายเส้นอันนี้ทำให้ความรู้สึกพลิ้วไหวอ่อนลู่ไปตามทิศทางอย่างเช่นอะไรได้บ้างอันนี้ คล้ายๆกับต้นไผ่เยอะๆที่แบบ ลู่ตามลมไปนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกว่ากำลังพลิ้วไหวไปในทิศทางทิศทางหนึ่งทิศทางเดียวกัน เส้นต่อไปนะคะ เส้นตรงหลายทิศทางอันนี้ให้ความรู้สึกแบบสับสนยุ่งเหยิงไร้จุดหมาย แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้งน่ากลัว แล้วก็ ตื่นเต้นแปลกตา เส้นหยักเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นฟันปลานะคะ ให้ความรู้สึกแบบอันตราย ต่อไป นักออกแบบนะคะ จะใช้พวกเส้นเนี่ยมาช่วยในการออกแบบฟอนต์หรือว่าศิลปะที่มันเป็นศิลปะประยุกต์นะคะ อันนี้ก็ครูนำตัวอย่างมาให้ดูจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็น เป็นการใช้เส้นกับตัวอักษรเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่าตัวอักษรอันนั้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ทีนี้มาดูอันแรกเลย รูปแรกนะคะ ก็คือรูปนี้ อันนี้จะใช้ เส้นเฉียงเหมือนกำลังพุ่งออกมาด้านหน้านะคะ พุ่งจากด้านหลังขึ้นมา อันนี้ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนี้ ต่อไปอันนี้ เป็นเส้นตรงที่พุ่งพุ่งออกมาจากทิศทางเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนเป็นการกระจายตัวออกไปนะคะ คิดถึง Powerpuff Girl เลยเห็นเห็นรูปนี้นะคะ ก็จะให้ความรู้สึกสนุกสนาน สุดท้ายอันนี้เส้นโค้งอันนี้จะให้ความรู้สึกว่า มีความอ่อนไหวอ่อนหวานอยู่ในตัวนะคะ เส้นนี้ มีความพลิ้วไหว ต่อไปรูปแบบของเส้นนะคะ เส้นที่เกิดขึ้นจริงก็คือเส้นที่เราวาด วาดรูปปกตินี่แหละ ก็จะเกิดเป็นเขาเรียกว่า outline อันนี้ เส้นที่อยู่รอบนอก ต่อไปอย่างที่สองนะคะ คือเส้นเชิงใน เส้นเชิงในก็คือเส้นที่เราจินตนาการเป็นความรู้สึกขึ้นมาเองนะคะ ว่ามันน่าจะมีเส้นอยู่ อันที่สามเส้นที่เกิดจากขอบ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นเป็นเส้นที่อยู่รอบนอกวัตถุนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้มีอยู่จริงก็ได้ อันที่สี่เส้นสมมุตินะคะ อันนี้เป็นเส้น ที่เกิดจากจินตนาการเหมือนกัน ว่ามันอาจจะมีเส้นอยู่เป็นภาพจริงๆก็คือไม่ได้มีเส้นอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นการเกิดจินตนาการทางสายตานะคะ คล้ายๆกับ perspective นั่นแหละเวลาที่เราอยู่ใกล้ๆเนี่ยวัตถุจะมีลักษณะที่ใหญ่ ระยะที่ไกลออกไปเนี่ยเราจะเห็นสิ่งของหรือวัตถุจะเล็กลงนะคะ